ครับวันนี้ก็ เป็นวันลอยกระทงนะครับ เป็นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองหรือเดือนพฤศจิกายน ครับตรงกับวันที่สมาคมสื่อมวลชนหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ประเทศไทย ได้เปิดเพจเพื่อที่จะ นำเสนอข่าวสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข่าวการเมืองข่าวสังคมการกีฬาศึกษาบันเทิงการทหารการต่างประเทศ แล้วก็การสาธารณสุข การบันเทิง ซึ่งสมาคมของเราก็จะเปิดเพจข่าวพวกนี้เพื่อให้ท่านได้ติดตามกัน และก็เพื่อที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ ที่จะมีความทุกข์เดือดร้อนมีเรื่องมี มีภารกิจใดๆที่จะประสานกับสมาคมก็ยินดีนะครับเป็นสมาคมยุคใหม่นะครับ ยุคของท่านนายกชาตรี ทิพยเจือจุน ครับเพื่อที่จะ นำเสนอข่าวสารต่างๆครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเพียงสมาคมอย่างเดียวครับหนังสือพิมพ์ข่าวการเมืองการปกครองหนังสือพิมพ์ข่าวเจาะโลกอาชญากรรม เราก็พร้อมที่จะรองรับ เหตุการณ์ต่างๆอยู่แล้วนะครับ ครับยินดีนะครับทุกท่านนะครับ ยินดีที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ทุกที่ทุกรูปทุกนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิงเพศใดๆแล้วแต่นะครับ ซึ่ง มีความประสงค์อยากจะประสานกับสมาคมสื่อมวลชนก็ขอเรียนเชิญนะครับ เป็นสมาคมยุคใหม่ ครับซึ่งจะได้ดำเนินการต่อไปนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับอย่าลืมติดตามนะครับเพจสมาคมสื่อมวลชนนะครับหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ประเทศไทยนะครับยุคใหม่